มาต่อนะครับ คลิปเมื่อกี้ มีสายโทรเข้านะครับ แล้วก็ไม่ยอมคุย วางไปเฉยเลยนะครับ ขัดจังหวะการอัดคลิปเหลือเกิน เสื้อของพ่อนะครับ เรามาวาด หน้าของแม่ก่อนดีกว่า เพราะเวลาที่ YouTube เลือกรูปไปใช้บางทีจะได้เห็นหน้าแม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แล้วแต่ว่ามันจะเลือกจังหวะไหนไปใช้นะครับ กะไม่ถูกเหมือนกัน มันก็เลยมีบางคลิปที่แบบว่า หน้าถูก มือบังอยู่อะไรแบบนี้นะครับ ก็พยายามเลือก รูปที่ทาง YouTube เลือกมา ที่ดีที่สุดนะครับ แต่บางคลิปมันก็ ดีที่สุดแล้วจริงๆนะครับ มือบังรูป นะครับ ก็วาดแม่ก็ง่ายๆนะครับ ขอบตาโค้งๆ เสร็จแล้วก็ตาดำกลมๆ นี่นะครับ ต่อมาเราก็มา เก็บรายละเอียดของเสื้อพ่อต่อนะครับ กลายเป็นว่ารูปนี้ก็จะมี2คลิปนะครับ2คลิปที่แบบขาดขาดเกินเกิน ไม่ได้ตั้งใจให้เป็น2คลิปนะครับ แต่ถ้ามีคนโทรเข้ามาอีกก็ อาจจะทำให้เป็น3คลิปนะครับ คือไม่อยากเอาไปเข้าโปรแกรมตัดต่อใหม่นะครับ มัน ตอนนี้คอมพิวเตอร์กำลังมีปัญหานะครับ ถ้าไปเข้าโปรแกรมตัดต่อจะเสียเวลาทำงานไปอีกเยอะนะครับ น้องๆก็จะ ไม่ได้ดูคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปที่เราวาดนี้แบบมีอัปเดตวันต่อวันเรื่อยๆเลยนะครับ ทุกวันนะครับ ใครที่มาไม่ทันก็ ใครที่ลืมหรือว่าไม่ได้เข้ามาดู อาจจะไม่ได้เป็นคอมเมนต์แรกๆนะครับ ก็ตลกดีเหมือนกันนะครับ น้องๆมาคอมเมนต์ เม้น1เม้น2นะครับ เม้น3ใครเม้นไม่ทันก็ ขอเป็นไลค์1ก็ได้อะไรแบบนี้นะครับ เห็นแล้วก็ตลกดีชอบนะครับ ขำๆ ใครมาเม้นบ่อยๆก็เหมือนได้พูดคุยกันบ่อยๆนะครับ เวลาอยากได้รูปอะไร ก็อาจจะวาดให้ก่อนนะครับสำหรับคนที่มาเม้นบ่อยๆ เพราะบางคนรู้สึกว่าขอเอาไว้แล้วก็พอวาดเสร็จก็ ไม่ได้กลับมาดูอะไรแบบนี้นะครับ ก็ เอาเป็นว่าวาดให้น้องที่มาคุยกันบ่อยๆก่อนนะครับ แต่อันไหนที่ยังไม่ได้วาด ก็ให้รอไปก่อนนะครับ เพราะว่า มันก็ไม่สามารถวาดได้วันละ100รูป1,000รูปนะครับ วาดได้วันละ 5-6 รูปก็เยอะแล้วนะครับ อย่างรูปแบบนี้ก็ มันก็ สูญเสียพลังงานไปเยอะนะครับ ก็อาจจะทำให้วันหนึ่งวาดได้ จำนวนน้อยลง ทำไมถึงว่าสูญเสียพลังงานไปเยอะ เพราะว่ามันใช้เวลานานนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับรูป ลูกกราบพ่อนะครับ เป็นครอบครัวเลยแล้วกันเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ จบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ กดจะจบไม่ได้ก็ ปิดท้ายแล้วกัน สำหรับคนที่มาใหม่นะครับ อย่าลืมติดตามช่องของเรานะครับ หรือเข้าไปที่กลุ่ม Facebook เพื่อไปคุยกันได้นะครับ หรือมีผลงานก็ไปแชร์ในกลุ่ม Facebook ได้นะครับ ก็ จบจริงๆนะครับ คลิปนี้เอารูปมาให้ดูอีกรอบหนึ่ง แชร์ทิ้งไว้สักพักนะครับ ให้ดูรูป สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้จริงๆนะครับ สวัสดีครับ คือพยายามกดปิดมันไม่ปิดเลยไม่ไปไหนสักที